จับไมค์แล้วไม่รอด เปิดห้านางเอกเสียงเพี้ยน ร้องเพลงไหนก็ผิดคีย์ ใช่ว่าทุกคนในวงการบันเทิงจะเก่งรอบด้าน และก็ถนัดไปซะทุกอย่าง เพราะก็ยังมีอยู่หลายคนที่ไม่ถนัดร้องเพลงเอาซะเลย พอถึงเวลาจับไมค์ทีไรก็เป็นต้องไม่มีความมั่นใจในเสียงร้องของตัวเอง รวมไปถึงห้านางเอกสาวนี้ด้วยเช่นกัน แต่จะมีนางเอกสาวคนไหนกันบ้างนั้น มารับชมกันเลยจ้า อันดับ ห้า มิวนิษฐา นางเอกสาวสวยที่เพิ่งจะประกาศว่ากำลังจะมีน้องน้อย มาให้แฟนๆได้เอ็นดูกัน ก็เคยออกตัวแรงมาตลอดว่าร้องเพลงไม่เป็น ไม่ถนัดเรื่องร้องเพลงเอาซะเลย แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องจับไมค์โชว์พลังเสียงจริงๆ ก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด แถมเสียงของเจ้าตัวนั้นยังน่ารักมากอีกด้วย ถึงทักษะการร้องจะไม่ได้ดีเลิศอะไร แต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว แถมปัจจุบันจะได้เห็นว่ามีการพัฒนาเรื่องการร้องมากขึ้นแล้ว แต่ที่ยอดเยี่ยมไปกว่านั้นก็คงจะเป็นงานละครที่เจ้าตัวถนัด เพราะไม่ว่าจะได้รับบทไหนก็ทำได้ดีอย่างมากเลยล่ะจ้า อันดับ สี่ แยมมัธิรา เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวสวยที่ได้มีโอกาสโชว์ร้องเพลงประกอบละครอยู่หลายเรื่อง แต่จริงๆแล้วสาวแยมนั้นไม่ถนัดเรื่องร้องเพลงสักเท่าไหร่ และไม่ค่อยมีความมั่นใจในด้านนี้ของตัวเองนัก อย่างสมัยก่อนถ้าให้จับไมค์โชว์ลูกคอ ก็มีอันต้องผิดคีย์ทุกที แต่อย่างไรสาวแยมก็พัฒนาเรื่องการร้องขึ้นเยอะมากๆ แถมแต่ละเพลงที่เจ้าตัวร้องนั้นก็เพราะมากจนต้องปรบมือให้เลยทีเดียว อันดับ สาม พีคภัทรศยา นางเอกสาวที่ช่วงหนึ่งไม่ว่าจะมีงานอีเวนต์ไหนๆ ก็เป็นต้องจับไมค์อยู่บ่อยๆ แต่ก็มักจะถูกแซวอยู่เสมอว่าเจ้าตัวนั้นร้องเพลงเพี้ยนมาก ก็เลยไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมช่วงนี้สาวพีคถึงไม่ค่อยอยากจะโชว์พลังเสียงสักเท่าไหร่ แถมเจ้าตัวนั้นก็บอกชัดเจนว่าไม่ถนัดด้านนี้จริงๆ แต่ถึงอย่างนั้นการร้องเพลงเพี้ยนของเจ้าตัวก็เป็นเสน่ห์ที่น่ารักสุดๆ เพราะเวลาที่เจ้าตัวนั้นเริ่มร้องเมื่อไหร่ก็ทำให้หลายๆคนนั้นอมยิ้มและเอ็นดูไปกับเธอไม่น้อยเลยจริงๆอันดับ สอง เต้ยจรินพร ต้องบอกเลยว่านางเอกคนนี้ช่วงแรกๆไม่มีความมั่นใจเรื่องการร้องเพลงเลย เวลาที่ต้องจับไมค์ก็มักจะหลงคีย์ไปอยู่ไม่น้อย จนเวลาที่ใครขอให้ร้องเพลงให้ฟัง เจ้าตัวก็จะขอปฏิเสธอยู่ตลอด แต่เห็นอย่างนี้สาวเต้ยก็เคยมีซิงเกิลเพลงเป็นของตัวเอง แถมยังร้องได้น่ารักมากๆ และถึงแม้จะไม่ค่อยมั่นใจเรื่องการร้องสักเท่าไหร่ แต่เราก็ได้เห็นสาวเต้ยได้โชว์น้ำเสียงใสๆให้ฟังอยู่บ่อยครั้ง แถมยังร้องเพลงประกอบละครอีกด้วย เก่งมากจริงๆเลยละจ้ะสาวคนนี้ อันดับหนึ่ง เอสเธอร์ สุปรีลีลา นางเอกสาวหน้าใสคนนี้ที่ตอนนั้นก็เคยบอกแล้วว่าไม่ถนัดเรื่องร้องเพลงเท่าไหร่ แต่ถึงอย่างไรเราก็ได้ยินเสียงใสๆของเจ้าตัวผ่านเพลงประกอบละครเล่ห์เกมรัก อย่างเพลงเสียงที่ไม่พูดไป แถมยังไพเราะอย่างมาก ถึงแม้จะไม่ใช่ความสามารถที่เจ้าตัวถนัด แต่ก็ทำได้ดีอย่างมากเลยทีเดียว แถมเรื่องเต้นเรื่องการแสดงก็ไม่ต้องพูดถึง สาวเอสเธอร์เอาอยู่ทุกสเต็ปและทุกบทบาทอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าห้าดาราสาวนี้จะไม่เก่งเรื่องร้องกันสักเท่าไหร่ แต่ก็ต้องยอมรับและขอชื่นชมว่าหลายคนนั้นพัฒนาไปได้ไกล และร้องเพลงเพราะขึ้นมากราวกับเป็นนักร้องกันเลยทีเดียว และถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพจ เพื่อรอรับชมคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ